ไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าวันนี้จะได้สัก กี่หัว ครับตามมาครับ ครับ เราก็เดินกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนั้นมาเจอไว้อยู่แถวนี้แหละ อ่าก็ก็เดี๋ยวกะว่าจะมาขุด ไปให้ไก่ แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่แถวแถวนี้ อ่าใช่จริงๆด้วยครับเนี่ยเจอแล้วครับเนี่ย วันนั้นมา อ่านะครับ เจอแล้วเจอแล้วหัวไม่เล็กเลย ไม่รู้จะล้างหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ อ่าตัวเพียบเลยนะครับเนี่ย อ่า บ้านใหญ่บ้านใหญ่ จะให้ไก่หรือจะให้ปลาดีนะเนี่ย